นะได้ยังโอเคสวัสดีค่ะพี่เอกคะวันนี้ก็มารับรถที่รีเจนเนาะอันนี้เดินทางมาไกลไหมคะ
สวัสดีครับ ภูเก็ตครับ
โอ้โหอันนี้เห็นเห็นรถก่อนหรือยังคะที่จองมา
เห็นคร่าวๆแล้วครับผมครับครับครับ
เห็นคร่าวๆแล้วเนาะน้องมีส่งรูปส่งอะไรให้ดูเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เห็นตัวจริงนะพี่เนาะแล้วพอเห็นตัวจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับผม ก็โอเคครับ ดีเกินคาดครับผม <laughs> เกินคาดครับผม
อ๋อขอบคุณมากเลยแล้วก็น้องน้องบริการดูแลดีเนาะ
ครับผม บริการดีครับ บริการดีประทับใจมากครับผมครับ <chuckles>
ค่ะ โอ้ได้ค่ะ <laughs> แล้วก็อ่าตัวเนี้ยค่ะเดี๋ยวก็พอรับรถเสร็จนี้ก็คงกลับนู่นเลยเนาะ
ใช่ครับผม ขับกลับเลยครับผม
ค่ะแล้วก็อยากอยากฝากอะไรสำหรับลูกค้าที่ต้องการจองออนไลน์บ้างคะ
ผมว่าการจองออนไลน์สะดวกนะครับ ถ้าได้ร้านที่เราคิดว่าเรามั่นใจนะฮะ ในการตอบรับตอบคำถามต่างๆสำหรับลูกค้า นี่ก็มีอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมทำไมทิ้งร้านเป็นร้อยๆร้านจากภูเก็ต
อ่า
ด้านนู้นมาถึงกรุงเทพนะครับผมคิดว่าคุณภาพน่าจะโอเค
โอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> ก็ได้ได้รถคันนี้ไปนะคะก็ขอให้ลูกค้าแบบอ่าเฮงเฮงรวยๆเนอะพี่เนาะทำมาหากินแบบว่าจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้เงินได้ทองหมดเลยนะคะพี่โอเค
นะครับครับยินดีครับผมครับผม <chuckles> ครับขอบคุณมากครับผมครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ไว้วางใจรีเจนนะคะ
ด้วยความยินดีครับผม ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ